สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมขนมสไตล์ฝรั่งเศสกันนะคะ ที่ร้าน Brioche from Heaven ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านของเชฟไก่นะคะธนัญญาไข่แก้วค่ะ เป็นเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ ตามมาดูร้านกันเลยค่ะ
เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนู Brioche from Heaven นะคะ เป็นเมนู signature ของร้าน ถั่วเนี่ยจะเป็นถั่วพีแคนค่ะ มีความกลมกลืนกับคาราเมลค่ะ แล้วก็ส่วนขนมปังนะคะ จะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากค่ะ ต้องมาลองนะคะ
ก็ไม่รู้จะไปไหนอะ
มี
เมนูนี้นะคะจะมีความหอมของนูเทลล่าที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าจะไม่หวานมาก แล้วก็ตัดกับถั่วที่เคลือบด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ที่ไม่ได้มีความหวานค่ะ แล้วก็ถั่วจะกรอบนะคะทำให้เข้ากับช็อกโกแลตนูเทลล่ามากเลยค่ะ
จะได้รสชาติของครีมส้มยูสุนะคะ แล้วก็จะมีแป้งทาร์ตอยู่ข้างล่างจะให้ความกรุบกรอบ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานกำลังดีค่ะ
ค่ะความพิเศษของทางร้านนะคะ คือจะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพค่ะ โดยใช้เนยที่นำเข้าจากแคว้นนอร์มังดีนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเนยที่ดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงแป้งที่นำเข้านะคะ ก็คือนำเข้ามาจากฝรั่งเศสโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะโดดเด่นในเรื่องของรสชาติที่เป็นความ original นะคะ
เมื่อเปิดร้าน Brioche from Heaven นะคะ เชฟไก่ตั้งใจให้บรรยากาศใกล้เคียงกับประเทศต้นตำรับของ Brioche จึงจำลองร้านเบเกอรี่ในฝรั่งเศส มาตั้งไว้ใจกลางเมือง สร้างความอบอุ่นด้วยผนังโชว์แนวอิฐและท่อนฟืน ตั้งเก้าอี้หวายสไตล์บิสโทรไว้หน้าร้านเพื่อนั่งรับลม เมื่อผลักบานประตูเข้าไปในร้านนะคะ จะรับรู้ ถึงกลิ่นหอมของขนมปังที่โชยออกมาเตะจมูกทันที เพราะที่นี่นะคะ เขาอบ Brioche กันแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ
We pop ยันเช้าเอ we smoke ยันเช้าเอ we sip ยันเช้าคิดถึงคนที่คุยยันเช้าเอ we pop ยันเช้าเอ we smoke ยันเช้าเอ we sip ยันเช้าคิดถึงคนที่คุยยันเช้าเอ Look at my wrist ดูเวลามันก็ห้าเนาะ Lot of people show them still been